เขาเรียกมึงมาคุยเปล่ามึงย้ายมาเนี่ยกูบอกเลยงานนี้มีแทงกูหยับเลยเจอเซอร์มึงซวย MD กูบอกมึงซวยว่าแล้วว่าเซอร์ไม่ยอมเว้ยโอ้ยโอ้ย
อุ้ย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 เขาตั้งเขาตั้งเขาตั้งวงด้วยอ่ะอุ้ยคนละฝั่งเลย
เก็บรถก่อน
เก็บรถดิเก็บรถดิ
ขับขับขับรถ
เลซี่อยู่ไหนเลซี่
ขอโทษครับพี่ดีครับ
ดีดีดีใจเย็นดีใจเย็นดีใจเย็นพอแล้วดีพอแล้วดี
อ๋อโอเคครับ
คนนี้คนดังนี่
นี่เสียงเป็นไรอ่ะ
อะไรนะครับ
เสียงเป็นไรอ่ะ
ร้อยเหรียญร้อยเหรียญอันนี้ใช่ร้อยเหรียญนะ
เอ้ยเหี้ยสัตว์ เหี้ย
คนดังเลยบอก
ไปไปทางฝั่งนู้น ฮัลโหลครับมีอะไรครับเนี่ย
เอาเลย
มีอะไรกันครับเนี่ย
โดนโดนเรียกมา
ไม่รู้เหมือนกันครับใช่ครับโดนเรียก
เสือเฉินเสือเฉินเสือเฉินอย่ายอมนะเสือ
เอา
ที่บัฟสุด
เดินเรียกมาจิ้มมือ
กูบอกเลยว่าเสือเฉินไม่ยอม
พี่พี่เฉินต้องเอาพี่
ใช่ไหม
ไอ้ตั้มเขาเรียกมึงมาคุยเปล่ามึงย้ายมาเนี่ยเขาเรียกมึงมาคุย
ซวยอ่ะงานซวยอ่ะไปกูไปอ่ะนะ
อุ้ยงานคุยเสือกเสือกเสือก
ฝั่งนู้นเขา
เหมือนเซอร์เยอะกว่านะดูอย่างทรงแล้ว
ฝั่งคุณก็ต้องปรับเปลี่ยนจากให้เป็น สิบ เอ็ม ครับยอมจ่ายไหมครับ
อยู่ดีก็ขอเพิ่มเหรอครับ
ใช่ครับ ฝั่งเขามีแกงว่าขอใช้สีดำเขาจะยอมจ่าย สิบ เอ็ม
อุ้ย
ตอนไหนเหรอครับแล้วพี่ต๊อดเขาได้พูดเลยไหม
มึงอ้วนเกินอะไรคุณดู
ก็พวกผมตัดสินใจกันนะครับ
ใช่เหรอครับแต่ว่าผมคุยกับพี่ต๊อดตอนแรกพี่ต๊อดเขาไม่ได้บอกนะครับว่าจะเพิ่มหรืออะไร
ก็เนี่ยพวกผมลงคุยกันพวกผมแกงก็จะเพิ่มเป็น สิบ เอ็ม ครับ จ่ายไหมครับ หรือเล่น
แป๊บนึงนะครับ
เฮ้ยกูบอกเลยงานนี้มีแทงกูหยับเลยกูหยับเลยแทงแน่เซอร์มันไม่กลัวใครด้วย
ตีสีนั้นได้ไหมครับเพิ่มไม่ได้เลยครับ
อะไรนะครับ
ขอขอตีลูกสีใหม่ได้ไหมครับ
ตีลูกสีใหม่หมายถึงไงครับ
ก็ตีตีได้ไหมครับก็จ่ายเขาได้ไหม
เขาจะไล่สีอ่ะ
เอ้ยพี่พีเคเขาทำอะไรของเขาเนี่ย
อยากได้อยากได้แค่เราสองสีครับได้ไหมครับ
อืม เขาจ่ายมาแล้วครับ สิบ เอ็ม แล้วพวกผมก็อนุญาตเขาไปแล้วอ่ะ
โอ้สวยมึงเจอเซอร์มึงซวย MD กูบอกมึงซวย และตอนนี้ MD ไม่พร้อมด้วยเอ้ยไอเซนมึงจะชนทำเหี้ยอะไรเนี่ย
สิบ เอ็ม เหรอครับ
ใช่ครับเดือนละ สิบ เอ็ม
พวกผมตีไม่ได้ใช่ไหมครับตีกับอย่างนั้น
บัดบัดบัดแต่พี่ว่าดำแม่งคนมีดำเดียวนะ
จริงครับพี่
แล้วแล้วแล้วถ้าถ้าเป็น สิบ เอ็ม แล้วสองสองแก๊งเราขอตีแก๊งนั้นได้ไหมครับ
อะไรนะครับ
ถ้าถ้าผมจ่ายเดือน สิบ เอ็ม แล้วแล้ว
ไม่อีกแก๊งนึงคือแก๊งอะไรวะ
ใช้ได้ไหม
อีกแก๊งนึงคือแก๊งอะไรวะ
มันมันมีด้วยเหรอวะไอ้บัสกูว่าไม่มีนะ
มีแค่เรา
ว่ามันหาเรื่องเว้ยเชื่อกูไหม
แก๊งมาให้ครับ
รออะไร
แอบกวนส้นตีนเหรอพี่
แต่พี่ว่าเซอร์ไหวเว้ยเหมือนเขาหาเรื่องเลยเนาะเฉิน เฉินโดนหาเรื่องอ่ะจริงนะ
ไม่ว่ะพี่หนึ่งผมว่าผมว่าเซอร์แม่งโหดอะตอนเนี้ย
ไม่กูว่า
ไม่ยอมอะ
ไอไอบัตกูกูว่ากูว่าเซอร์แม่งภาษีดีกว่าว่ะสำหรับกูนะ
ฮัลโหลครับ
พี่หนึ่ง
ไอ้ไอ้เชี่ยไอ้โดนโกดชนไอ้เหี้ยโกดไม่ขี่มอเตอร์ไซค์ชนกู
พี่หนึ่งครับ
ไม่ต้องโทรแล้วคือถ้าเกิดในเมื่อคุณก็จ่ายตัว
มารับพี่หน่อยดิแลนแลนแลนเอ็มดีอ่ะไอ้บัตที่มากับไอ้บัต
ไม่เขาใส่ครับ
เอาวอละ
อะไรนะครับขอเทียบเมื่อกี้ผม
ก็คือผมอนุญาตเขาใส่ครับ
อีกแก๊งในแก๊งอะไรครับรู้ได้ไหมครับ
ก็เดี๋ยวเขาเปลี่ยนสีก็น่าจะรู้เองครับแต่คือตอนนี้ผมปรับจาก ห้า เอ็ม เป็น สิบ เอ็ม ยอมจ่ายไหมครับ
เรื่องสีเรื่องสีเรื่องสี เอ้ยต้มน้ำอะไรของมึงไอ้เกม
เฮ้ยอะไรมึงใครเนี่ยไอ้เหี้ย
ต้มน้ำมาราดหน้า
ใส่หน้ากากเหรอไอสัตว์ไอเด็กเหี้ยใส่หน้ากากทำคุยอะไรใส่หน้ากากทำคุยอะไร
โอ้ย ว่าแล้วว่าเซอร์ไม่ยอมเว้ย
ตีสวนด้วยตีสวนด้วย
กูว่าแล้วว่าเซอร์ไม่ยอมครับพี่พีเค
วัดว่ามาอย่างนี้มันเท่ไหม
เท่ครับ
ตรงเนี้ยนะ เราเราเราทำมั่งได้ปะ
กูมึงตัวไหนเหี้ยเจียวจูดี้กูต้องมึงตัวไหนเด็กเหี้ยกูต้องมึงตัวไหนเด็กตัด
กูว่าแล้วเว้ยว่าเซอร์ต้องไม่ยอมเว้ยเพราะว่าเซอร์แข็งกว่าตอนเนี้ย
กูว่า
เฮ้ย SMD เขาวางแผนไว้ด้วยนะเนี่ยปืนบนรถอะเขาขึ้นไปยืนบนรถตั้งนานแล้วด้วย โอ้ยโอ้ย
ฉันหลงกูมาไงแล้วฉันหลงกูมา
ฮัลโหลให้ผีปืนขึ้นรถหน่อยครับให้ผีปืนขึ้นรถหน่อย
สวยเฉินไอ้เหี้ยไอ้เฉินมาเฉินมาโอ้ยขนลุกเลยไอ้เหี้ยไม่ได้ยินเสียงมานานไอ้เหี้ย
สัตว์กูตบหัวหลุดเลยเด็กเหี้ย
กูไม่ได้ยินเสียงมานานว่ะคนดู
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยจัดไอ้เหี้ยโอเรตีเด็กเหี้ยโอเรตีดิเหี้ยจัดไอ้เหี้ยโอเรตีดิบ้านโอเรตีดิ
โอ้ยไอ้จูดี้เอาพังไอ้เหี้ยไม่สนใครเลยนี่หว่า
พี่บัสว่าไง
มีวัวด้วยเหรอน้อง
เออว่ะกูไม่ได้ยินเสียงไอ้เฉินนานนะคนดูไอ้เหี้ยขนลุกเลย กูขนลุกเลยไม่ได้ยินเสียงมานานไอ้เหี้ย
เดี๋ยวกูเบิกเรือแม่ง เอ้ากูเบิกเรือได้ด้วยเหรอตรงนี้
แต่แป๊บมึงลองเบิกเบิกเรือได้แป๊ะ
แป๊ะมึงเปิดตู้ตู้แดง
แดงโอ้ย
ใช่
ไอ้เหี้ยกูคิดว่ากูเบิกเรือได้กูงงเลย
ดำเกินไอ้เหี้ยดำไหนเนี่ยดำเกินดำไหนเนี่ยไอ้เหี้ย
เอาดีๆไอ้นี่มีเกินเหรอ
มึงเซอร์เซอร์เกินแล้ว
เซอร์เกินเซอร์เกินไปแล้วนะ
ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเซอร์เกินเซอร์เกินจริงไม่แต่ปืนบนรถ เอ็ม ดี ยังเยอะอยู่ลองสังเกต
เดี๋ยวพี่ไป
อ้าวอ้าวอ้าวเหลี่ยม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 
พี่แหลมดิพี่แหลม
ไม่กูกูว่าเซอร์เกินจริงไม่กลางไฟอะแต่ปืนรถ SMD ยังเยอะอยู่มึงลองดูดี
ไม่มันมีมันมีกี่แก๊งไอ้บัสมันมีบอลมันเลย
ๆแต่แต่เมื่อก่อนไม่แต่แต่เมื่อก่อนที่ปืนบนรถก็มีหยินด้วยนะ SMD อะ แค่นี้นี่
อะไรอะไรอยู่ยู
ดูการดูการตัวไล่เคส
อยู่ยูอยู่ยู
ก็คือเอาหยินไปนั่งรถข้างๆด้วยหยินปืนสีแม่นจัดอะเมื่อก่อนอะ มีให้เห็นอะ
เมื่อก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
คิด
แล้วเฉินหลงกูขึ้นรถแล้วไง
เห็นไหมมึงดู เอ็ม ดี ดิปืนรถโคตรเยอะอะมึงดูดิ
นี่ไงแล้วเฉินหลงกูขึ้นรถแล้วไงเป็นเรื่อง
เฮ้ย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 พี่บัสพี่บัสเฮ้ยพี่บัสเฮ้ยพี่บัสเอ้ยเอ้ยเฮ้ยพี่บัสพี่บัส
สีส้ม
เฮ้ยคันเร่งค้าง
อาอาบัสซาเวียว่ะอาบัสซาเวียว่ะ
ไอ้เหี้ยบัสมันด่า
อาบัสซาเวียว่ะอาบัสซาเวีย
เอเซฟเอเซฟไป
ด่าอย่างฮาเลย
ไม่เขาเขายืนของเขาดีๆนั่นแหละ ส่วนเมื่อกี้นี่ไฟแม่งดึงคันเร่งค้างอะเดเฉินเสยตรงนั้นหมดเลย
เฮ้ย เอ็ม ดี กลับมาเกินนะเนี่ยไอ้เหี้ยปืนรถเยอะไอ้เหี้ย
เนี่ยปืนบนบนตึกเนี่ยของคนเลยเนี่ย ใช่ไหม
ไม่กูกูไม่กูคิดกูคิดว่าเขาไอ้นี่เว้ยไอ้แปะก่อนเรียกมาคุยเซ็ตไว้หมดแล้ว ไอ้เหี้ยกูว่าเขาเซ็ตไว้หมดแล้ว
ตามแผน
ไอ้บัสไม่เห็นมันเซ็ตไว้ข้างบนตึกไหมล่ะ
เออใช่
น้องๆอย่าด่ากันน้อง
ไปไหนเอ้ยเอ้ยเอ้ยไปไหนเอ้ย
เอางี้ หนึ่งหนึ่งซาเวียวิเคราะห์หน่อยหนึ่งซาเวีย
โอมเซตเหมือนที่เราเซตนั่นแหละบัส
เอ็มดีสนุกจะซ้อมไหมเนี่ย
ไอ้เหี้ย เอ็ม ดี จะได้ซ้อมไหมเนี่ยไอ้เหี้ย
เหี้ยเขาตีกันขนาดนี้เขาคงแบบว่าแข่ง story แล้วไปซ้อมแล้วมั้ง
เล่น story อุ้มแล้วนี่ใช่หยินตอนนี้มันอุ้มแล้วนะเนาะ เขาเล่นอุ้มกันแล้วเนาะ
ไม่นี่เจมมันเนี่ยเจมอุ้มมันเนี่ย
คุณดูวะไอ้เหี้ยเอ้ยกูไม่ได้อ่านแชทเลยแม่งกูมัวแต่เมามัน มันเราคุณดูกูอยากตีบ้างวะไอ้เหี้ยเห็นแล้วอยากตีเว้ยมาตอนแรกพวกผมจะไม่ตีเว้ยเพราะว่าอยากอยากเล่นอื่นเว้ยไอ้เหี้ยพอเห็นอย่างนี้แล้วอยากตีว่ะไอ้เหี้ย ปืนรถ เอ็ม ดี เยอะนะคุณดูนะเขาเซ็ตไว้เยอะเนาะ
เขาโชดอยู่วะไอ้ที่อ่ะ
เซอร์แม่งพลาดตรงที่ไม่ได้เซ็ตคนด้วยไอ้เหี้ยลงรถหมดเลยไอ้เหี้ย
เขาบอกว่าไม่ต้องมีปืนสี่ไว้ยิงยางแตกก็ได้นะสำหรับ
หลุยเนี่ยบอสหลุยได้ป่ะเนี่ยเนี่ยให้กูเอานี้ป่ะล่ะเนี่ยอันเนี้ย
ไอ้สัตว์ที่รั่วเลย
อันเนี้ย อะไรพ่ออะไร เออเซอร์ปืนไม่เยอะเลยไม่ได้เซ็ตบนรถเออกูลืมเลยเนี่ย เซอร์ปืนน้อย
ไม่หายวันนี้มันเนี่ย
ว่าเซอร์แม่งภาษี ถ้าถ้าพูดถึง ถ้าพูดถึงเรื่องฝีมือภาษีไม่ไม่ได้ด้อยกว่าแต่ถ้าพูดถึงทรัพยากรตอนเนี้ยยังยังยัง เอ็ม ดี ยังเยอะกว่า
พี่ปุ่นวินเทอร์เฟลไปเก็บดิ
ว่าแล้วไอ้เหี้ย ผมว่าแล้วเว้ยว่าตอนแรกผมคิดว่ากลางไฟเกินแต่บนรถแม่ง
เลยสรุปไม่มี
คู่ข้าวหมดตายไปรอบนึงแล้วครับหลุย
เออ เอ็ม ดี ไม่น่ามีคู่เอาเอเอแซปป่ะ
น่าจะมีคู่แล้วแหละ
ไม่มีคู่ใช่ไหม
เอแซปเอาป่ะล่ะ
ไม่ไม่แล้วเขาเขาว่ามาว่าเนี่ยโกจะเอา GAGEENANG อันนี้จริงไหม
ก็จะเอาจริงมันกล้าปะล่ะไอ้เหี้ยนั่นน่ะ
ทิปเปิลเอสว่างนะคะทิปเปิลเอส
ด้านด้านนั้น
ที่เวทว่างเหรอ
ใช่เพราะจริงๆตอนแรก
อะไรนะพี่ทู
จะจะกับเอ่ออะไรนะ
อุ้มไม่ได้อุ้ม
ไดมอนเฮดนี้แต่ว่า
หลุยเอาปะ
ไดมอนเฮดเลื่อน
เอาไหม
ไอจะซ้อมปะเนี่ยจะจะนัดคนถ้าจะซ้อมอ่ะ
หลุยเอามาที่เวทอะ
ไม่ที่เป็นเป็นซ้อมหรือว่าเป็น story อ่ะ
story เอาอุ้มอ่ะ ไอ้
คนไม่อยู่ไอ้เหี้ย
ไม่อยู่อะไรมันอยู่กันนะ
ไม่บีทูจะเล่นถามว่าอุ้มไหมเหรอบีทู
ไม่อยู่เปลี่ยนคนเลยหลุยมันเปลี่ยนสามคนได้
แก๊งพี่มีปืนสี่กระบอกจะอุ้มไงบีทู
ไม่ไม่พี่เบสจะเล่นใช่ไหมปืนทั้งแก๊งนะ
โอ้โอ้ไม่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 
หลุยหลุยคนคนหลุยคนว่างสามคนนะไอโยไอนอตแล้วก็ไอจุสามคน
ลุงหลุยลุงหลุยไม่ใช่ต้องคุยก่อน
กลางไฟเล่นได้นอนโหดด้วย
ก็อาจจะไม่เล่นก็ได้
อะไรนะ
แต่ถ้าจะ
เอาไม่ไม่ทีเอสอยู่อยู่แลนด์ไหมตามหาทีเอสไหม
ไม่อยู่ไม่
ไม่จะซ้อมไหมเนี่ยแต่ถ้าถ้าจะ
หลุยเอาทีเอสเลยหลุยพี่ว่าวันนี้แหละน้อง
เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งลุงหลุยอย่าเพิ่งเดี๋ยว
เอาแม่งเลยวะกูดูกูไม่ไหวแล้วว่ะ
ฮัลโหล
ควยน็อตพ่อมึงครับลูกกูครับด่าอย่าด่าครับอย่าด่าน็อตครับ
ไปตามคนเลย
น็อตตอนนี้น็อตมันก็โกดแล้วคุณดูเลิกด่ามันได้ไหมผมขอร้องอ่ะ น็อตมันก็คนในโกดเหมือนกันนะตอนเนี้ยเขาคนในคนคนในแก๊งเขาไม่ได้อคติอะไรแล้วคนดูก็ยังจะพิมพ์ด่ามันผมเป็นงงมากเป็นอะไรกับลูกผมขนาดนั้นอ่ะ
สอง
สอง
สิบยี่สิบสองสิบเอ็ดยี่สิบสองสามสองยี่สิบสี่สามหนึ่งสาม
ไปไปแยกย้ายกันไปเติบโต
ร้านไหนนะไฟ
ฮัลโหลพี่หนึ่งพี่หนึ่งพี่หนึ่ง
ว่า
ไอ้หลุยจะเอาทีเอสเอาปะ
ก็เอาได้หมดแหละแล้วแต่
ไปมึงหามาดิมึงหามาในเมืองดิ
ไม่อยู่แล้วมั้ง
เพื่อนซ้อมซ้อมไหมเพื่อน
ไม่ซ้อมอะไร เอ็ม ดี ไม่มีนะเพื่อน เอ็ม ดี เล่นดอลลี่กับเซอร์เนี่ย
เพื่อนในเอ
ไหนมึงถามดิ
เอฟก็ได้เราลองหาทีเอสมาพี่บัส
ไม่เมื่อกี้นัดไปไม่ใช่หรอ
เขาไม่ใช้คำบัฟมึงวะ
อะไรนะ
ทำไมเขาไม่ใช้คำบัฟมึง
บัฟอะไรพี่
จะร้องอะไรกันวะเหี้ยร้อง
ไม่
เฮ้ยไม่ใช่นะไม่ใช่นะไอ้เหี้ย
มันเล่นพรุ่งนี้นะดูจากทรงละ
เอแซไปพักแล้วตอนนี้เราต้องถาม เอ็ม ดี ว่าจะตีวันไหน
เออเราถามว่า
ไม่ทิปเปิลเอสไอ้หลุยเขาหมายถึงที่ไอ้ทิปเปิลเอสแต่ว่าเอแซมันมีซ้อม
มีเรื่องฉุดคือไม่
ครับ
อะไรพี่แป๊ะ
แบบตอนเมื่อกี้ที่คุยเอแซบอกว่าเดี๋ยวห้าทุ่มตามคนให้เลย
ใจเย็นครับใจเย็นครับ
ไอ้แผน
คนดูกูอยากตีทีเอสว่ะไอ้เหี้ยมันว่ะ
เดี๋ยว
มันว่ะ
ว่ายังไงก็ได้ซ้อมเอ็มดีดูจากทรงนะมันคงไม่ได้เริ่มวันนี้หรอกไอ้เหี้ยสี่ทุ่มละ
ที่พวกกูเดินกันแรงและพวกมึงโดนกูแซงก่อนจะโชว์ที่ที่มากลางหลังผู้คนทำให้มึงระแวงอย่าพลาดท่าไปโดนแทงมึงหรือเปล่าแกมึงคือความหวังจมอยู่ในปากอยู่ในซากกูไม่ขุดมึงขึ้นมาเพราะทุกคนมันต้องตามความฝันออสตาจะทำให้พวกมึงเกิดถ้ามึงพร้อมจะเปิดกูก็ไม่กลับหลังหันในเชี่ย
ชนพวกกูพุ่งกันไปสุดแรงเกิดเป้าหมายอยู่สูงพวกกูพร้อมจะคว้าให้มันเข้ามาปะทะรับแรงระเบิดออซาลีนาพวกกูลอยเฉียดฟ้า